เพราะว่าเดี๋ยวพี่บอยจะมีคำถามเด็ดๆตะกี้เนี่ยอุตส่าห์แบบทิ้งท้ายไว้ไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้ว
ครับ ใช่
ถูกต้องค่ะ
ว่าคำถามนี้เนี่ยไม่ถามไม่ได้เลยนะธัญญามันค้างอยู่ในใจพี่เข้าใจ
โอ้โห
ค่ะ
หรือเปล่า
ฮะ
มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนของดิฉันด้วยดิฉันเลยต้องถามให้ดู
เข้าใจค่ะ
โอ้ใช่
เพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
ใช่
ร่วมรุ่นเพื่อนร่วมรุ่น
ใช่ไหมคะกดให้สุด
ถูกต้อง
นักล่าฝัน
ซีซั่นเดียวกัน
อ่ะ
นะฮะ
นะมาถึงประเด็นดราม่า
เออ
ค่ะ
นะฮะ
อาจ้ะ
อุ้ยอันนี้อยากรู้
ซึ่งหลาย ๆ คนก็อยากรู้เหลือเกินนะครับว่าแบบ เอ้ย สรุปมันยังไงอ่ะไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เคลียร์ประเด็นดราม่ากันเลยทีเดียวแบบ
ประเด็นไหนก่อนดีคะ
เมาส์แซบๆประเด็นเรื่องของนี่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 ต้องยกให้พัชชาเลยเพื่อนเขา
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ทำไมดิฉันจะต้องมารู้ว่าเพื่อนฉันมีแฟนผ่าน TikTok คะพูด
แล้วเอ้าเราไม่รู้มาก่อนเลยเหรอไม่ได้
จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
โทรอัปเดตพี่ออฟ
โอ้ไม่ได้โทรคุยกันเลยเหรอ
พี่เห็นผ่าน TikTok เหรอ
ไม่ไม่ค่ะพอมาอีกทีนึงคือเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการเป็นคลิปนะคะ นี่ดู
เออ
มีการจุงมงจุงมือดูอ่ะอ่ะ
หวานมา
อื
อ่ะ
ก
ม
คือตอนเนี้ย
อ่ะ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 
พี่อ๊อฟอะเขามีการแบบไปขี่แก๊ปกันด้ว้ย
โอ
อ่ะ
นะฮะ
ใดๆอย่าเพิ่งเลยดูดูนี่เป็น
นี
เออ
่
เป็นเป็นแกร็บที่แบบทำไมแกดูเป็นแกร็บที่ส่งแบบว่าเป็นอาหารไฮโซ
อยากให้มาส่งที่บ้านมากเลยอ่ะ
เอาแล้วยังไงล่ะ บูลลี่เพื่อนอีกแล้ว
หรือยังไง เออ
นะฮะซึ่ง
คือพูดแล้วก็หิวขึ้นมาเลยอยากให้มีพนักงานแกร็บมาส่งที่บ้านเลยเพราะเห็นน้องออฟนะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
ฮะอ่ะถามถามถาม
อุ๊ยกล้ามมาว่า ตายแล้วเพื่อนฉันมีกล้าม แต่ว่าอยากจะทราบก่อนเรื่องแกร็บค่ะแต่ละโดนเสียสมาธิทำไมทำไมอยู่ดีๆอ๊อฟ
ค่ะ อ่ะโอเค อ่ะ
ศุภณัฐถึงไปขี่แกร็บ
คือเขาบอกว่าเขาว่างค่ะหนึ่งคือว่างสองคืออยากอยากหาอะไรทำหารายได้เสริมพิเศษที่แบบพอได้บ้างแต่สิ่งที่เขาชอบคือการขี่
อืม ค่ะ
อ๋
มอเตอร์ไซค์
อ๋
เขาก็เลยแบบว่า
อ
อ
ขอไปแบบขับแก๊ปอะไรอย่างนี้ดีกว่าแบบมันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาชีพที่แบบเท่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ได้แบบบอกว่าเฮ้ยมันมันจะคุ้มไหมกับค่าน้ำมันคือรถตัวเองอะคันใหญ่แล้วเปลืองน้ำมันมากอะไรอย่างเงี้
อืม
ฮะเขาเอา
ย
ใช่ค่ะ
เหมือนกับบิ๊กไบค์เขาเหรออ๋อ
เอาบิ๊กไบค์ไปขับค่ะแล้วอ่าแล้วเราก็แบบเหมือนเราก็ห่วงเรื่องความปลอดภัย
อ่า
อืม
อะไรอย่างงี้
อ่า
อืมแล้วแล้ว
อ๋อ
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรกันเนาะ
เขาเขา ใช่เขาให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่าหนูอะแบบหนูเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเสร็จปุ๊บก็มีคนมาว่าหนูว่าทำไมเหรอขับแก๊ปแล้วมันมันเป็นยังไงเออเหมือนว่าหนูอะแบบดูถูกอาชีพแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้ดูถูกคือเราเป็นห่วงในฐานะที่แบบเราเป็นแฟนกัน
อืม เป็นยังไง ค่ะ
นี่
ค่ะ
อ๋อสารมันเปลี่ยน
ห่วงแฟนเนี่ย
ใช
เฉยๆ Okay.
เข้าใจ
เพราะว่า
่
ป่ะ
พอตอนนี้มันมีดราม่าว่าเหมือนกับแบบธัญญาไม่อยากให้แฟนไปขับแก๊ปเพราะ
อ่าเออน่ะนี่น่ะ
เดี๋ยวเสียภาพ
นู่นเพราะ
เออ
ลักษณ์โน่นนี่นั่นโน่น
นี่ อ๋อไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
อันที่จริงเนี่ยก็คือไม่มีอะไร ก็มีการแบบอยากจะเอามอเตอร์ไซค์ออกไปแว้นเล่น
ถูก
ถูกต้อง <laughs> ประมาณนั้น
อ่ะ ก็คืออยากจะเอามอเตอร์ไซค์เอาได้ออกไปขี่บ้างในเมื่อแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานนะ
อ่า
งานจางๆหน่อยแต่ว่าเป็นห่วงเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะเป็นห่วงค่ะ
ขาเขาลงถึงไหมเวลาเขาลงจากมอเตอร์ไซค์
อ๋อ ก็วันนี้ก็มี
เออเออ
เรา
เหตุการณ์หนึ่งค่ะที่แบบว่าเขาจอดมอไซค์ไว้แล้ว
อันนี้อยากรู้มาก
อ่ะจอดมอเตอร์ไซค์
แล้วมีคนกระโดดขึ้นเหมือนแบบเป็น
ค่ะ
เอ อาร์ เขากระโดดขึ้นเขาก็ล้มเลยค่ะได้แผลมาแผลหนึ่งเลือดออกไปดูในไอจีได้ตอนนี้
อ่ะ ค่ะออฟ
สดสด
ออฟนะ
แล้วไม่ไม่รู้จะสมน้ำหน้าหรือยังไงดี
นะฮะ
เพื่อนเพื่อนบอกนะ เพื่อนฝากนะ
เออ
เออ บางทีขี่เปลี่ยนมอไซค์ก็ได้นะ ไม่ต้องเป็น big bike ก็ได้นะ
แบบไซส์มันเล็กลงให้เหมาะกับขนาดตัวนิดนึง
อ่านิดนึงใช่ใช่
เออ
นะครับสรุปก็คือประเด็นดราม่านะครับไหนๆก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เคลียร์เนาะ
เคลียร์
ค่ะ
เขาแค่ห่วงแฟนเข้าใจปะนิวเขามีแฟนเขา
ค่ะ อืม
เออ
ห่วงแฟนเขาห่วงความปลอดภัยของแฟนไม่ได้แบบว่าไปแบบดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์อะไรไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะพี่เข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ก็ถูกแล้ว
ถูกค่ะ
ห่วงแฟนใช่ไหมคะ
เสียงเป็นอะไรอะคะ
นะฮะ
<laughs>